บานนี้มาอยู่เด้ เดี๋ยวมันว่าเอานี่ก่อน
สีสวยสดงดงาม
โอ้ย มาแดงงามแท้จ้า
โอ้ ย้อนดึงบ่ขึ้นเนาะ
เนาะ
ขาเนี่ย งามแท้ คืองามอีหลี
งาม
พอทีละสองก็พอละ สามจูม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หมานเห็ดตะไคร้ค่ะพี่น้อง ขึ้นมาเบิ่งหมายใหม่เนาะ
ครับ นี่คือจีคักจีเนี่ยเนาะ แม่น นี่เอิ้นว่าจีแท้
ส่ำนี่ล่ะแซ่บยังวะ สดเข้าไปกะตาเหลียกย้อนอยู่ได้บ่น้อยเด้ค่ะพี่น้อง สวง เจ้าของเห็นจีน้อยบ่ล่ะ
สีสดใสเลยครับ
อีสวงเห็นจีน้อยบ่ พี่ ดีอยู่พี่ งามเนาะ
สดๆ เลยนี่ พอทีละสองก็พอแล้วเฮาเนาะ
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ 21 บ่ 20 บ่ทันได้ฮอด 21 ใจร้อน ใจร้อน อ๋อ มันหมาน ลืมแท้จ้า ฝนตกใส่เพิ่นเนาะ
แม่น
โอ้โห
หมานแล้วเฮา หมานตะไคร้ นี่ดอกนี่
นี่ ตะไคร้หัวเขียวเหลืมๆ โอ้ย อันนี้แมงกินขาเขานะเนี่ย เฮ้ย แกงอร่อยนะเนี่ย ฝนตกถืกเพิ่น ลวกน้ำร้อนแล้วมาล้างนี่ โอ้ย เกลี้ยงไม่ลอยค่ะพี่น้อง อันนี้ดอกบาน อันนี้ละอ่อน นี่แน่ เจอแล้วค่ะ ดอกเดียวอยู่เนาะไอ้สวง
ครับ
อุ้ย แมงกินอีกต่างหาก ตัดออกหลายๆ ดอกยังสดใสอยู่จ้ะ อื้อหือ เป็นเห็ดตะไคร้เนาะ สองนี่เด้จีนึงอ่ะ โอ้โห ใบตองปกไว้แหม
มันต้องเปิดตัวนี้
เนาะ โอ้โห มันพาเห็นแวบๆ คุณน่ะ โอ้ย เกือบมาบ่ทันแมง
เรียกว่าอยู่ซ้อนๆ อยู่
ใช่ อยู่เหมือนกันเนาะ
ครับ
แดงเอียงก็มาแดงกระโดกกระเดียเถอะป้า พี่น้อง
อ๋อจีเดียวนี่เนาะ
พวกนี้สามดอกนี่ก็พ่อแกงพ่อป้า
สาววรรณภาได้จับได้บายแล้วมือนี่
มื่นคักไอ้สวง เนี่ย
ครับได้ครับ
มันสิรีอยู่ใบตองเด้นี่ นะดอกนี่ไหมถือฝนแต่ว่ากะยังอันนี้อยู่ ขากระจน ปาด ปาด <laughs> ใหญ่คัก เต็มแน่แน่ได้สองแล้ว เต็มตาแน่แน่เต็มตาแน่แน่ค่ะดอกนี่เข้าไปเจอดอกนี้เข้าไปนะคะดูขาเขาก่อนนะคะ พี่น้อง เสียง โอ้เสื้อค่ะพี่น้อง ใครสั่งมานี่คือสุดยอดเลยเชื้อเห็ด แต่ละขาไหม ขาแต่ละขานี่ โดน เปิดเครื่องตาล่ะ มันต้องมีอีกแน่ๆเลยนี่อะไรอุ้ยเห็ดขาว ใจหมด โอ้มันมีหมูอีหลีอะ หมูกับหมูแบบ ใหญ่คือกันหมดเลย เดี๋ยวหาอีก ตรงนี้อีกแล้วเนาะอีกสองเนาะ นะ พูดสุดยอด ที่เฮ็ดนาแลค่ะพี่น้อง นี่เท่าแล้ว นี่พอดีหนึ่งน้อยสองเนาะแข็งๆอยู่จังเลย
ครับ พี่เด้อพอรู้สึกว่าเห็นอยู่พี่อยู่เด้อ มาเบิ่งมาเบิ่ง ครับ
มันเห็ดเวียบ่เนาะ
ดอกก็งามอยู่เด้ ดอกงามอยู่เด้สาววัน
เป็นมูวะ
วรรณภาประมาณ2ดอกนี่ละ อันนี้นี่นั่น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  เห็นบ่ เด้ สองดอกสองดอกเอาเลย
สาม
ใส่ โอ้เอาสั่น สดๆเลย
แข็งดีคักเด้อเห็ด
ครับ
หวาน ไปแกง บ่มีหมูเลยเหรอ ไม่มีเพื่อนเลยเหรอ
เฮ็ดทานแม่นบ่วรรณภา
แม่นจ้ะ พุ่นน่ะ ยาวไปเลยพุ่น พุ่นน่ะ พุ่น <laughs> นี่อันนี้เน่าบ่เอาดอก เลือกอันงามๆเลยค่ะ ว่าแต่ใบก็ทานโลดเด้ <laughs> ว่าแต่ใบก็ดำโลดดอกเพิ่น
นี่เด้
เอ้า ลืม ตรงนี้บ่เอาดอก ฝนตกถืก หนึ่งกับตำบักหุ่ง ป๊าด ป๊าด
อากลาก
เลี้ยงอากลากตัวนี้
โอ้
เปิดดีๆก่อนเด้อจ้ะ เอาดีๆก่อนนะ ใบตองปกเพิ่น ล้างออกก็งามคือเก่าจ้ะ มันปูนี่ออกตลอดเนาะพี่ซอง
แม่น
โอ้โห อร่อยอยู่เลยซองนี้ โอ้ โอ้ พี่ คักแท้ หน้าฝนก็จังซี่ละ มอมแมมเหมือนเดิมจ้ะ อุ้ย งาม
สองจูมสองจีครับ
เปิดก่อน
ไปเรื่อยๆเนาะเฮาเนาะ คือรถขายโอ่ง
มาแดงดีแท้ไอ้สวงเนาะ
ว่าแล้วครับ สีสวยสดงดงาม
ปาด งามค่ะ หลากสีเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับผม
ละโงกเจ้ามาแต่ไส
นั่นแหละ ก็อยู่ทางลุ่มนะครับ
บ่ได้ถ่ายเนาะ
ครับ
เก็บไปด้วยจ้ะ โอ้ ตูม สวยคัก แดงสด แดงซ้ำคักพี่น้อง พุ่น เอาไปนึ่งอีกนะเฮา
เห็ดถ่านบ่
แม่น
ว้าว
ออกนำกันเลยได้เดี๋ยวนี้
มอมมอม เบิ่งบ่ดีบ่เห็นนี่ นึกว่าก้อนหินเนาะ
เลิศ
ๆ ไปเบิ่งหมู่เห็ดแดง ถ้ามันมีหวะ หาเบิ่งให้ดีเด้อ
เห็ดถ่านแม่ติ๋ม
หน้าผานี่มันมักเกิด แต่อ่าวอยู่เด้อนี่ เนาะ เจ้าว่าบ่ เฮ้ย วรรณภา เห็ดละโงกเหลือง พ้อหม่องละดอกสองดอกไปเรื่อยๆ นี่
ย่างยากเด้
ครับ เห็นบ่ ตูมหรือว่าจังได๋เจ้าว่า
ตูม ใส่อีก
นี่ สองบาน สองบาน
ใส่
เห็ดแดง เห็ดแดง นี่ นี่ นี่
เอา ไอ้สวงมันลี่
มันลี่ ลี่ ลี่ เปิด เปิด เปิด
เอา มันคือออกนำกันจังซี่
โอ้ย จำได้จำหนึ่งบ่เห็นออกมา
นี่ บักปาด ค่อยๆ บานแดงงาม
ค่อยๆ งาม ไอ้สวง ค่อย
ไอ้สวงบานบักใหญ่
ค่อยๆ เด้อ เห็นขา ขาอยู่ซ้ายขา
เอามาเด้อ นี่เด้ขา บานใหม่ๆ เด้อ ไปนึ่งใส่กัน ใครอยากใส่เสื้อกะทักมาก่อน ก่อนวรรณภาจะนึ่งนะคะ โอ้ มันลี่
ครับ ลี่แท้ หาดีๆ เฮาก็ได้
ซ้ำแท้อันนี้
เบิ่งนำกันดูนี่ คือแดงจน
อ๋อ แดงจนซ้ำค่ะ
ครับ
นี่งัดเอาแล้วขาเพิ่นสั่นอยู่ เอ้ย สุดยอด โอ้ย มาแดงงามแท้จ้า เด้อ ออกอ้อมโคน
โอ้ย คืองามแท้ขา ขาอุลุอัดลาดอยู่ เปิดเบิ่งกันนะ
ใหม่ๆ เลยค่ะ ครับ บานใหม่ๆ อยู่เด้ เดี๋ยวมันมาเอานี่ก่อน อุ้ย ขาใหม่ๆ เลยเนาะ
ครับ
แมงกิน มันหวาน งามคักมึงเนี่ย
สองจีไปต้น อยู่แล้วรวมแล้วเป็นสี่ห้าเนาะ
กำลังมาพ้อนี่นะ เป็นหมู่ออกนำกันนี่ค่ะพี่น้อง สิบ่หมานอยู่บ่ ย่างมาจนเหงื่อแตกเหงื่อแตกแล้วเด้ ด
เปิด เปิด วรรณภาเปิดเบิ่งดู คือใหญ่แท้ ที่บ่มีบ่อ้อมแอ้มแถวนี้
เห็นอยู่ แวบๆ อยู่ เอา ใส่ลายสวง
ส่องเบิ่ง ส่องเบิ่ง
อื้อหือ
โอ้ ก็ย้อนดึงบ่ขึ้นเนาะ
เนาะ
ขาใหญ่
คุณวรรณภาเห็นอยู่ เห็นแล้วนะ คันเฮาบ่เปิดเฮาก็สิเหยียบมันเด้
แม่น พี่เด้อ พี่เด้อ กระตามานำ อยู่ก็บ่ห่างกันปานใดดอกเนาะ สามดอก สามจูม เอาแล้วสองก็ยังหนึ่งพี่ดิ มา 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 โอ้ย งาม จูมนี่ หมุนยิ่งคิง
อุ้ย ปานนี้ถ้วยน้อยได้นี่สิ
ครับ เปิดให้เบิ่งแน่นะ นั่นเด้
อันนี้เคลียร์ลมเด้นี่
ครับ
นี่นั่ง อันนี้นั่งทับ
กำลังจูมจี
เห็ดแดงรอบสองเด้จ้าพี่น้อง ออกใหม่แล้ว อุ้ย นั่น ไปเอาดอก
กลิ้งเลยเหรอ จังหวะจับดีๆ เด้อ เห็นมีขาแล่นไปได้อยู่ดิ
ว้าว แกงอร่อยเลย
สามจี สามจูม
โอ้ย มาสีคัก แดงคักอีหลีเนาะเนาะ
ครับ สมชื่อว่าเห็ดแดงนะ บุ้ย ดอกนี่งามแท้ คืองามอีหลี
เนาะ
ครับ
แมงมุมจน
บังไปส้นเลยบ่
<laughs>
ระวังนะ มา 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 สีคือใบตองเด้อ
ว้าว เฮีย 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 สวยงาม โอ้ย ฝนตกใส่เพิ่นเนาะ มันอยู่สองดอก ก็ว่ามันอยู่ดอกเดียวเนาะ
สอง โอ้ย ดอกเดียวก็จะแม่นงาม งามอีหลีตัวนี่ พุ้นน่ะ นี่วรรณภา เป็นไง สองดอกครับ พอด้วยกันสองดอกมานี่ โอ้ ดอกนี้ได้บ่เนาะ ปวกกินนะครับผม เอาดอกนี้ก่อน
มาออกน่ารักแท้
นี่ครับ ผมเห็นสองดอกสิ ย่างกายมาว่างั้น
ยามกลางเว็นก็แดดแฮง ยามมื้อคืนก็ตกหมดคืนเลยพี่น้อง ว่าแต่ค่ำมาแลงมา คันแดด คันฝนหยุดจักสองมื้อนี่ โอ้โห
แม่นครับ
เพิ่ง
เห็นบ่ วรรณภา ใส่ละ ไปเด้ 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 นั่น นั่น นั่น
เจอกี่ดอกแล้วจ้า
นี่พุ่นสอง พี่หนึ่งครับ
อุ้ย เออ จั่งซี้ล่ะ คันมีแดด เห็ดก็ออกส่ำแดดนั่นน่ะ หม่องใดแดดถึงก็จั่งออกนะสม
ครับ กัน เรียกว่าฮักแพงกันอีกตัว เห็นขาบ่
บ่เห็น จะส่อง
ก้มหามันกันนะ เห็นไหม
นี่เด้ ขา มันออกจากเงาไม้ซะ
ครับ
ออกจากง่าไม้ ออกอย่างโดดเดี่ยว ไม่มีเพื่อน
มาละ เออ นี่ อ๋อ สวดตาเลยนี่
มีแต่ดอกใหญ่ๆ ทั้งจีทั้งบานจ้ะพี่น้อง
ไปเบิ่งผลงานของวรรณภา
ดอกใหญ่ๆ อีหลีเด้อนะ เบิ่งเลย แต่ละดอกแต่ละบานนี่ค่ะพี่น้อง นี่ สุดยอดมึงเนี่ย จีแต่ละจี อันนี้ก็กอแดงคือกันเด้อค่ะ แต่ว่าแต่ละหม่องบ่คือกัน ห่าลางอันก็บ่แดงคัก เพราะว่าแล้วแต่ฮ่มหน่อยจังเนาะ อันนี้จะแจ้งจักหน่อย อันนี้เพิ่นอยู่ฮ่มดงดิบ สีเข้มอ่อนต่างกันจ้ะพี่น้อง หวานเหมือนกันหมดค่ะ เห็ดกอใหญ่
จนสวดตาเนาะมื้อนี้
เนาะ
ครับ
ได้ทั้งเห็ดถ่านนำได้หลายตัว
ครับ
เห็ดถ่านเห็ดตะไคร้เฮาก็หมานคือกัน
ครับ
ค่ะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมค่ะพี่น้อง ถึงวรรณภาพาลุยแฟนเพจอีกช่องหนึ่งเด้อค่ะเด้อ ฝากแม่ค่ะ วรรณภากำลังกลับมาลงคลิปให้เบิ่งใหม่เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ยูทูบวรรณภาพาลุยค่ะ แล้วก็เพจวรรณภาพาลุยอีกค่ะ พี่น้อง สามช่องทางเลยทีเดียวค่ะ พี่น้องเข้าไปเบิ่ง ไปไลค์ไปแชร์ไปให้กำลังใจกันเด้อค่ะ คลิปนี้วรรณภากับบ่าวสองลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ